น้องข้าวหมาก น้องอายุ 7 ขวบค่ะ จากที่คุณแม่คิดว่าไม่จำเป็นต้องเรียนเสริมอะไร ปล่อยให้น้องมีพัฒนาการตามวัยจนกระทั่ง คุณแม่ได้มาศึกษาดูข้อมูลของคุมอง มองเห็นแล้วว่าเราควรให้ลูกมีกิจกรรมเพื่อเพิ่มพัฒนาการทางด้านวิชาการ เพื่อไปต่อยอดทางการเรียนได้ คุณแม่จึงพาน้องมาลองทดสอบวัดระดับในวิชาภาษาอังกฤษและภาษาไทย ปรากฏว่าการจับดินสอและการเขียนของน้องมีข้อบกพร่องต้องแก้ไข และการออกเสียงในภาษาอังกฤษก็ต้องมีการปรับปรุงเช่นกัน คุณแม่จึงตัดสินใจให้น้องเริ่มเรียนที่คุมองค่ะ ผลปรากฏว่าน้องชอบมาก จากทีแรกที่แม่กังวลว่าน้องจะรู้สึกไม่อยากเรียน แต่น้องกลับชอบและสนใจในการเรียน พัฒนาการต่างๆ จากการเรียนเป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนที่ผ่านมา เห็นได้ว่าน้องมีพัฒนาการด้านการอ่านและการออกเสียงดีขึ้นมาก แม่รู้สึกรักและขอบคุณคุมองเป็นอย่างมากที่ช่วยเสริมพัฒนาการของน้องทางด้านภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุมองเพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกๆกันนะคะ